คอร์ดทาบปัญหาระดับชาติทำยังไงก็ทาบไม่ได้แล้วเทยิ่งคอร์ด F เนี่ยแม่คุณ เริ่มต้นมาก็ต้อแต่เลยนะครับผมเอาอย่างนี้ trick เล็กๆน้อยๆสั้นๆนะครับเรามาคุยกันสาเหตุหนึ่งที่มันไม่สามารถที่แบบว่าเอ้ยทำยังไงมันก็แบบทาบไม่ได้สักทีคืออะไรบางครั้งบางทีแล้วปูใช้คำว่าเราตะบี้ตะบันเกินไปคำว่าตะบี้ตะบันเกินไปมันคืออะไรฮะพอบอกว่าคอร์ดทาบปุ๊บทุกคนนึกถึงคอร์ด F F คือคอร์ดแรกที่เรารู้สึกว่ายากชิบหายเลยนะครับผมเวลาที่เราทาบเนี้ยปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆทุกคนครับเริ่มต้นเนี่ยเราจะพยายามแบบโอ้โห พยายามกดมันซะจนแบบ ใช้แรงเยอะมากแต่ในความเป็นจริงแล้วเวลาที่เราจับคอร์ดทาบมาให้เราโฟกัสอย่างนี้เราต้องการเสียงจากสายไหนเราต้องการเสียงจากสายไหนฟังให้ดีในกรณีที่เป็นคอร์ด F เวลาที่เราจับฟอร์มเต็มเนี่ยเราจับลักษณะนี้เพราะนั้นเสียงที่เราต้องการคือเสียงไหนฮะเสียงที่เกิดจากสายที่6กับสายที่1แล้วก็2เท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองฝึกแบบนี้ฮะนิ้วของเราเหมือนเป็นตะขอครับผม เราไม่ต้องตรงแด่วอย่างนี้ ให้มันเป็นตะขอลักษณะนี้แปลว่าอะไรฮะทาบเกี่ยวมาทำยังไงก็ได้ให้สาย6มันดังก่อนเนี่ยกดให้มันเป็นตะขอเลยให้สาย6มันดังและสายที่1กับ2เห็นไหมฮะเราไม่จำเป็นต้อง โอ้โหทาบมันลงไปถ้าทาบแบบนี้เลยยากและใช้แรงเยอะตะขอครับผมตะขอแล้วเอียงนิ้วนิดหนึ่งเอียงบิดนิดหนึ่งเพื่อให้ด้านข้างของเรามันสัมผัสกับเฟรตกีตาร์เอียงเป็นตะขอกดสายที่6สำคัญที่สายที่1ไอ้5 4 3 2 5 4 3 2ถ้ามันจะบอดนิดๆช่างหัวมันไม่เป็นไรนะครับผม6 1นะครับแล้วก็มาเช็คสายที่2อีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้นะปูบอกว่า2บอดนิดๆได้ไม่เป็นไรนะแต่ในกรณีที่เป็นคอร์ด F เฮ้ย2ขอเสียงนิดนึง6 1 2เนี่ยเกี่ยวนะ6 1 2แล้วที่เหลือ ค่อยเติมลงไป F G A B มันจะทำให้เราใช้แรงน้อยลงมันจะทำให้เราไม่ต้องแบบว่าเฮ้ยใช้แรงอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับผมทบทวนอีกครั้งความสำคัญคือ เนี่ยเอาแค่นิ้วชี้นิ้วเดียวทาบลงไปก่อนเกี่ยวเป็นตะขอครับผมอย่าไปแบนถ้าแบนใช้แรงเยอะพอเกี่ยวเป็นตะขอปุ๊บเอียงนิดหนึ่งใช้ด้านสันของนิ้วนะครับเกี่ยวปึ้งเช็คสายที่1สายที่2แล้วก็สายที่6จากนั้นเติมนิ้วที่เหลือลงไปนะครับไม่ต้องไปออกแรงทั้งหมดไม่ต้องไปออกแรงทั้งหมดย้ำอีกครั้งหนึ่ง โฟกัสสำคัญ6 1 2ไม่ต้องไปออกแรงทาบทั้งหมดถ้าออกแรงทาบทั้งหมดเลยเป็นไงปุ๊บนอกจากจะบอดแล้วนิ้วที่จะเจ็บปวดมากคือนิ้วโป้งเพราะว่ามันต้อง เกร็งค่อยๆฝึกกันไปครับผม F G A B C ถ้ามองว่า F ยากแล้วลองจับ B flat แบบนี้สิ โคตรยากเลยบอกเลย ไปแล้วครับผมสวัสดีบ๊ายบาย